สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ที่จะพาทุกท่านนะครับ มาติดตามนะครับสวนลำไยของน้องปาล์มนะครับ ที่เราคุมใบแล้วก็ บำรุงช่อยืดช่อนะครับ วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรากลับมาติดตามในแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับแปลงนี้ที่เราพอจะจำกันได้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ เรามาคุมใบ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับหลังจากที่ ลงคลิปนะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็มีโอกาสได้เข้ามาติดตาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็คือ ใบอ่อนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ แก่นะครับ แล้วก็คุณภาพใบก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยครับทุกคน ใบจะสวยมากนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นช่อที่อยู่ด้านล่างๆนะครับ ก็ดูคุณภาพช่อก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับทุกๆคน คือหลังจากการที่เราคุมใบอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นก็คือช่อก็ค่อนข้างที่จะไหลขึ้นมานะครับ อย่างชัดเจนนะฮะก็ตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการยืดบำรุงนะฮะก็จะเป็นดอกโดยชัดเจนละ นะครับ แล้วการให้น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการกันเชื้อราแมลงนะครับ ตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เกษตรกรก็ ต้องห้ามละเลยตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ใกล้ ดอกจะบานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงอากาศร้อนๆจะกระตุ้นให้ดอกบานได้ไวขึ้นนะครับ นี่นะครับทุกคนเป็นช่วงที่อากาศร้อนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงของการข้ามหนาวแล้งมาสู่ร้อนแล้งนะครับ ต้องให้น้ำนะฮะลำไยตอนนี้ต้องการน้ำนะครับ เป็นอย่างมาก เพราะว่าเพื่อจะบำรุงช่อดอก นะครับ แล้วก็เรื่องของการทำให้ดอกมีคุณภาพที่สด ดอกสมบูรณ์แล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเราก็ยังต้องบำรุงนะฮะแล้วก็ต้องมีการให้น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พืชต้องการน้ำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ลำไยแปลงนี้จะมีนะครับลำไยที่มีอายุมากนะครับ สามสิบปีก็มีนะครับ แล้วก็มีลำไยนะครับที่อายุน้อยนะครับ ก็จะอยู่ในแปลงเดียวกันปนๆกัน ซึ่งตอนนี้เท่าที่เราสังเกตเห็นก็คือ เป็นช่วงของ ดอกนะฮะดอกลำไยเริ่มที่จะ ชัดขึ้นมานะครับ แปลงนี้นะครับที่ผ่านมาก็ จะมีการยืดช่อนะครับบำรุงช่อ นะครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของไนโตรเจนปลดปล่อยนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ เราสังเกตเห็นคุณภาพของช่อนะครับ ค่อนข้างที่จะ สดมากๆนะฮะ แล้วการแตกนะ อันนี้คือความเจ๋งของการเปิดตาดอกแบบแรงนะทุกคน การแตกเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆเลย นะครับ มีความสมบูรณ์กันนะครับ แล้วก็ขนาดของช่อก็ค่อนข้างที่จะ เป็นขนาดที่ พอๆกันนะฮะ นะครับ เรามาดูล่างๆอ่าโซนที่อยู่ด้านล่างก็ไม่ธรรมดาไม่ขี้เหร่เลยนะฮะ ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงนะ หลังจากที่เราคุมใบนะครับบำรุงช่อยืดช่อเป็นที่เรียบร้อย ผลก็จะเห็นตามนี้เลยนะครับทุกๆคน ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกันโดยเสมอมานะนะครับ แล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่พาทุกท่านมารีวิวสวนลำไยแปลงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ เราจะไปที่ไหนรีวิวสวนลำไยแปลงไหน เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ